อ้าวหลินสวัสดีจำเราได้ไหมเนี่ย
อ้าว สวัสดี จำได้สิเขาเป็นไงบ้างสบายดีไหม
เอ้ยสบายดีนะแต่ว่าเอ้ยตอนนี้หลินเรียนอยู่สาขาอะไรเหรอ
อ๋อสาขาเราเรียนอยู่ตรงนี้เองตึกเรียนเราอยู่ตรงนี้เราเรียนสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะ
แล้วเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะแนะนำมาหน่อยสิ
เรียนเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารการพัฒนาผลิตภัณฑ์การวิเคราะห์คุณภาพอะแล้วก็ยังเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาวิเคราะห์คุณภาพด้วยนะเนี่ยไข่เค็มเรากำลังจะเอาไปเข้าชั้นเรียนเพื่อวิเคราะห์คุณภาพพอดีเลย
แล้วเรียนสาขาเนี้ยจบไปแล้วอ่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอพอดีว่าน้องเราสนใจจะเรียนสาขาเนี้ยเราจะไปแนะนำน้องเราอ่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะเป็น QA QC แล้วก็ R&D หรือจะเป็นการควบคุมการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารที่เกี่ยวข้องกับอาหารหรืออาจจะเป็นนักวิจัยนักพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารก็ได้การทำงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆเช่นการขายการส่งเสริมการตลาดการวางแผนการตลาดการวิเคราะห์ข้อมูลและประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นหลัก
เอ้ยแล้วไข่เค็มอันเนี้ยจะไปวิเคราะห์ปะ
ใช่กำลังเอาไปวิเคราะห์พอดี
เออน่าสนใจอ่ะเราไปวิเคราะห์ด้วยได้ไหม
ได้สิเดี๋ยวเราพาไปแนะนำไปสิ
เออไป
อ้าวมาแล้วเหรอหลิน
ทุกคนสวัสดีนี่ท็อปนะเพื่อนเราเองท็อปมีเพื่อนเรานะชื่อโซดาบีมแล้วก็แต่แล้วก็จะมีน้องๆปีสาม ทุกคนวันนี้ท็อปเขาสนใจมาดูอ่ะเพราะว่าน้องเขาอยากมาเรียนที่สาขาเรา
เอาสิดีเลยเนี่ยไข่เค็มนะเรากำลังเซตแลบทำไข่เค็มอยู่พอดีท็อปรู้ไหมว่าไข่เค็มมาทำยังไง
ไม่รู้เลยอ่ะเออไข่เค็มทำยังไงเหรอ
ไข่เค็มอ่ะแบ่งกรรมวิธีการผลิตเป็น2ประเภทนะคือไข่เค็มดองน้ำเกลือกับไข่เค็มพอก
น่าสนใจมากเลยอ่ะหลิน
โดยมากมักจะใช้ไข่เป็ดนำไปแช่ในน้ำเกลือหรือนำไปพอกด้วยวัสดุที่ผสมเกลือเพื่อให้เกลือซึมเข้าไปในเนื้อของไข่เพื่อให้สามารถเก็บไข่ไว้ได้นานขึ้นไข่เป็ดเค็มที่ผลิตจากการแช่น้ำเกลือจะมีกลิ่นของน้ำเกลือไข่ขาวจะแน่นและเนียนในขณะที่ไข่แดงจะมีสีออกส้มอมแดงการทำไข่เค็มด้วยการพอกดินสอพองโดยผสมดินสอพองกับน้ำสะอาดไม่ให้ข้นหรือหนืดเกินไปหมักทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงจากนั้นเทเกลือผสมลงในดินสอพองที่หมักไว้คลุกเคล้าให้เข้ากันนำไข่เป็ดที่ล้างทำความสะอาดแล้วคลุกเคล้ากับดินสอพองโดยให้มีความหนาพอสมควรแล้วนำไปคลุกกับขี้เถ้าแกลบให้ทั่วก่อนนำบรรจุลงในภาชนะเช่นถุงพลาสติกกล่องแล้วเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องเมื่อครบ 7 วันสามารถนำมาประกอบอาหารประเภทไข่ดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นหากต้องการนำไปต้มควรหมัก 7-20 วันซึ่งไข่เค็มดินสอพองนี้จะมีรสชาติไม่เค็มจัดเหมือนการดองด้วยน้ำเกลือ
ส่วนการดองด้วยน้ำเกลือ เราจะใส่ไข่เป็ดลงไปในโถแก้ว ตามด้วยน้ำส้มสายชู ใส่ให้พอท่วมไข่เป็ด แช่ทิ้งไว้ 5 นาที จากนั้นเราจะพลิกไข่เป็ดไปอีกด้านหนึ่ง แล้วแช่ทิ้งไว้อีก 5 นาที เราจะเตรียมจานมา 1 ใบ เพื่อใส่เกลือลงไป แล้วนำไข่เป็ดมาคลุกเกลือให้ทั่ว จากนั้นเราจะนำไข่เป็ดใส่กล่องถนอมอาหาร ปิดฝาให้แน่น ปล่อยทิ้งไว้นาน 7 วัน
อ้าวแล้วไข่เค็มเนี่ยทานยังไงเหรอ
ไข่เค็มเนี่ยเลือกทานได้หลายแบบเลย ถ้าสมมติว่าเราดองหรือพอกเกลือเสร็จ ถ้าเราทิ้งไว้ 1-5 วัน เราก็สามารถทำมาเป็นขนมบัวลอยได้ อย่างเช่นก็คือขนมบัวลอยไข่หวาน แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานก็คือ 3-7 วันเนี่ยเราก็สามารถทำมาเป็นขนมและกับข้าวได้ อย่างเช่นไข่เจียว ไข่ดาว แล้วก็พะโล้
ส่วนเนี่ยจะเป็นไข่เค็มดินสอพองแบบไข่ดาวนะเวลาที่เราเอาไปทอดอะแล้วทานคู่กับข้าวสวยอะอร่อยมากเลยทอป้าเคยทานแบบไหนมาบ้างล่ะ
เคยกินแต่ไข่เค็มแบบต้มอ่ะที่กินกับข้าวต้มเราก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าไข่เค็มสามารถทำได้หลายเมนูเลย
แบบที่ท็อปเคยทานแบบนั้นน่ะจะเป็นไข่เค็มต้ม จะนำมาพอกทิ้งไว้ 10-15 วัน แล้วก็จะเอามาล้าง ล้างแล้วก็เอาไปต้ม แบบนั้นจะเรียกว่าไข่เค็มต้ม คนส่วนใหญ่จะนิยมทานคู่กับข้าวต้ม หรือว่าจะนำมาทำเป็นยำไข่เค็มก็ได้
ส่วนไข่เค็มที่พอกไว้ 7-20 วันน่ะเหมาะสำหรับทำไข่ต้มสุก
แล้วนอกจากนี้ไข่เค็มสามารถทำได้อีกหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไข่เค็มปลาหมึกผัดไข่เค็มซาลาเปาหมูสับผึ้งไข่เค็ม
โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าไข่เค็มสามารถทำได้หลายเมนูขนาดนี้ไว้เราต้องไปทำเมนูไข่เค็มกินเองที่บ้านแล้วล่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไข่เค็มที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมีคุณภาพยังไงแล้วก็หมดอายุตอนไหนอะ
โดยปกติแล้วเราจะดูการเสื่อมเสียของไข่เค็มได้ค่อนข้างยากนะเราจึงจำเป็นต้องตรวจวัดคุณภาพของไข่เค็ม
อือฮึ
โดยการตรวจวัดจะใช้เครื่องมือต่างๆพวกนี้เลย
ใช่แล้วเราสามารถวิเคราะห์ไข่เค็มโดยการวิเคราะห์คุณภาพด้านต่างๆ เช่นกายภาพ เคมี จุลินทรีย์ แล้วก็ทางประสาทสัมผัส โดยมีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือมผช เป็นสิ่งควบคุมคุณภาพแล้วก็มาตรฐาน
แล้วมผชนี่คืออะไรเหรอ
อ๋อ มันคือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือมผช คือข้อกำหนดด้านคุณภาพที่เหมาะกับผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เป็นที่น่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือสินค้าโอท็อปให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด
นอกจากมผชจะทำให้สินค้ามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแล้วมผชยังจะทำให้สินค้ามีความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นด้วยนะ
อืม อืมแล้วมผชของไข่เค็มเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอ
อย่างแรกเลยนะลักษณะทั่วไปจะแบ่งเป็นลักษณะภายนอกกับลักษณะภายใน โดยลักษณะภายนอกของไข่ดิบเปลือกไข่จะต้องสะอาดแล้วก็ไม่แตกไม่ร้าวแล้วก็ไม่บุบ
ส่วนไข่เค็มพอกเราจะนำสิ่งที่พอกไปล้างออกก่อนนะ เมื่อนำสิ่งพอกออกแล้วทำความสะอาดเปลือกไข่ต้องไม่แตกร้าวหรือบุบเหมือนกันนะ
แต่ถ้าเป็นไข่เค็มแบบต้มสุกนะเปลือกไข่อ่ะจะต้องสะอาดแล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวหรือว่ารอยบุบเลย
ลักษณะภายในของไข่เค็มที่ดีเนี่ยต้องเป็นแบบไหนเหรอหลิน
ทั้งไข่เค็มดิบแล้วก็ไข่เค็มต้มสุกเนี่ยสีของไข่จะต้องไม่มีความผิดปกติ ไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวจะต้องแยกกันอย่างเห็นได้ชัด
และไข่ขาวส่วนที่ติดไข่แดงยังคงมีลักษณะเป็นไข่ขาวข้น สีค่อนข้างใส ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆปรากฏอยู่
ไข่เค็มดิบ ไข่แดง มีสีเข้ม ค่อนข้างเป็นทรงกลม มีความมัน แต่ถ้าไข่เค็มต้มสุก ไข่แดงมีสีเข้ม มีลักษณะเป็นมันมองเห็นได้ชัด
ส่วนกลิ่นจะต้องเป็นกลิ่นธรรมชาติของไข่เค็ม ไม่มีกลิ่นผิดปกติที่ไม่พึงประสงค์ ส่วนรสชาติของไข่เค็มดิบ เมื่อทำให้สุก ไข่ขาวจะมีรสชาติเค็ม ส่วนไข่แดงจะมีรสชาติมัน และเค็มพอดี
ถ้าต้มสุกแล้วไข่ขาวมีรสเค็ม ไข่แดงมีรสมันและเค็มพอเหมาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องทดสอบทางประสาทสัมผัสนะ
ห้องนี้เรียกว่าห้องทดสอบทางประสาทสัมผัส เราแบ่งออกเป็น2โซน โดยห้องนี้เราจะเรียกว่าเป็นห้องเตรียมตัวอย่าง เราจะไม่ให้ผู้ทดสอบชิมเข้ามาโดยเด็ดขาด เพราะว่าการเตรียมตัวอย่างเราต้องเตรียมไปแบบปกปิด เพื่อป้องกันอคติของผู้ทดสอบชิม
แล้วการเตรียมตัวอย่างแบบปกปิดเนี่ยมันต้องเตรียมแบบไหนเหรอ
ในการเตรียมตัวอย่างเราจะใช้ตัวเลขแทนชื่อเรียกของตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ ส่วนตัวผลิตภัณฑ์ถ้ามีหลายตัวอย่างจะต้องมีการชั่ง การตวง แล้วก็การวัดให้มีขนาดเท่ากัน รวมทั้งภาชนะที่นำมาใส่ตัวอย่างจะต้องเหมือนกันด้วย เนี่ยเราก็ทำการจัดเป็นชุดสำหรับผู้ทดสอบชิมแต่ละคน
แล้วผู้ทดสอบชิมอ่ะจะต้องทดสอบชิมห้องไหนเหรอ
ผู้ทดสอบชิมจะทดสอบชิมอีกห้องหนึ่งภายในห้องจะแบ่งออกเป็นบูธ ผู้ทดสอบชิมจะต้องอยู่อีกห้องหนึ่งภายในห้องชิมจะถูกแบ่งเป็นบูธภายในบูธจะมีไฟส่องสว่างมีช่องส่งตัวอย่างที่เชื่อมต่อกับห้องเตรียมตัวอย่างและผู้ทดสอบชิมจะนั่งชิมอาหารภายในบูธซึ่งจะมีความเป็นส่วนตัวและจะได้มีสมาธิในการพิจารณาตัวอย่างโดยไม่มีสิ่งรบกวน
แล้วทดสอบชิมวันนี้ต้องทดสอบชิมอะไรบ้างเหรอแต่
วันนี้เราจะทดสอบชิมไข่เค็ม โดยเราจะแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน การทดสอบชิมไข่เค็ม เราจะนำไข่เค็มต้มสุกมาแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน จากนั้นเราจะนำไปทดสอบชิม โดยวันนี้เราจะทำการทดสอบชิมความชอบ 9 ระดับ คะแนน 1 คือไม่ชอบมากที่สุด คะแนน 9 คือชอบมากที่สุด คุณลักษณะไข่ขาวที่เราจะทดสอบคือ สีของไข่ขาว รสเค็ม เนื้อสัมผัส กลิ่น และการยอมรับโดยรวม ส่วนคุณลักษณะของไข่แดงที่เราจะทดสอบวันนี้ คือ สีของไข่แดง ความมันเงา รสชาติ กลิ่น และความชอบโดยรวม
เราขอทายนะว่าห้องเนี้ยคือห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาใช่ไหมที่เขาใช้วิเคราะห์ปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆในอาหารนะ
ใช่แล้วเก่งมากเลยและที่ท็อปเห็นอยู่ตอนนี้นะเป็นวิธีการของการตรวจหาพวกเชื้อแล้วก็ปริมาณของเชื้อจุลินทรีย์ในไข่เค็มของเราอ่ะ
และไข่เค็มนี้ต้องตรวจเชื้ออะไรบ้างเหรอ
ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เรื่องไข่เค็ม กำหนดมาตรฐานด้านจุลินทรีย์ไว้คือ ต้องมีปริมาณจุลินทรีย์ทั้งหมดไม่เกิน 10,000 โคโลนีต่อตัวอย่าง 1 กรัม ต้องไม่พบซัลโมเนลลาในตัวอย่าง 25 กรัม คลอสตริเดียมเพอร์ฟริงเจนต้องไม่พบในตัวอย่าง 0.1 กรัม สเตฟฟิโลคอคคัสต้องไม่พบในตัวอย่าง 0.1 กรัม และต้องไม่มีราปรากฏให้เห็น
แล้วดินที่ใช้ในการเพาะไข่เค็มอ่ะมันจะมีความปลอดภัยไหมเพราะว่าในดินอ่ะมีค่าโลหะอยู่ที่สูงมากค่าโลหะเนี้ยมันจะซึมเข้าไปในไข่เค็มของเราไหมอ่ะ
ก็มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าไข่เค็มดินสอพองเนี่ยเราใช้ ดินสอพองที่มีองค์ประกอบของธาตุมีความมั่นใจได้เลยว่าโลหะเนี่ยจะไม่เข้าไปในไข่เค็มได้ แต่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้โดยใช้เครื่อง X-ray Inflorescence หรือเครื่อง FRX นั่นเอง เดี๋ยวเราพาเขาไปดู
โอเค
โอเคไป
นี่ไงเครื่อง XRF
อ๋อและการทำงานของมันอ่ะทำงานยังไงเหรอ
เครื่อง XRF ทำหน้าที่ปล่อยรังสีเอ็กซเรย์ไปที่ตัวอย่างเพื่อกระตุ้นอะตอมโลหะ เครื่อง XRF จะปล่อยรังสีเอ็กซเรย์ไปที่ตัวอย่าง แล้วกระตุ้นให้อะตอมโลหะปล่อยรังสีเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ออกมา แล้วธาตุต่างชนิดกันจะปล่อยรังสีนี้ออกมาต่างกัน ทำให้วิเคราะห์อะตอมของโลหะได้นั่นเอง ข้อดีของ FRX คือไม่ทำลายตัวอย่าง วิเคราะห์ได้ทั้งของแข็งและของเหลว และวิเคราะห์ปริมาณธาตุที่มีน้อยมากๆ ในระดับส่วนในล้านส่วนหรือ ppm เลยนะ
หลิน การที่มันสะอาดและปลอดภัยขนาดเนี้ยบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุไข่เค็มเนี่ยก็ต้องสำคัญมากเลยใช่ไหม
ใช่เลยแล้วท็อปคิดว่าบรรจุภัณฑ์ที่ดีเนี่ยมันควรจะต้องเป็นยังไงเหรอ
เราคิดว่าบรรจุภัณฑ์ที่ดีนะควรสะอาดแห้งสามารถบรรจุไข่เค็มได้ถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัย
ใช่ แล้วนอกจากนี้ฉลากของสินค้าเนี่ยเราต้องระบุรายละเอียดให้ชัดเจน เช่น ไข่เค็มดองเกลือ ไข่เค็มพอกเกลือ ไข่เค็มต้มสุก และน้ำหนักของบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะต้องตรงตามฉลาก และบอกคำแนะนำในการบริโภค บอกรายละเอียดของผู้ผลิตอีกด้วยนะ
แบบนี้นี่เอง
นอกจากนี้สถานที่ตั้ง อาคารผลิต เครื่องมือ และเครื่องจักร อุปกรณ์การผลิต การควบคุมการผลิต สุขาภิบาล การบำรุงรักษา การทำความสะอาด บุคลากร และสุขาภิบาลของผู้ผลิต ต้องได้มาตรฐานตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตหรือ GMP
สีแดงของไข่เค็มเนี่ยมันจะเข้มกว่าสีของไข่ต้มเนี่ยเพราะอะไรเหรอหลิน
สีแดงจะมาจากเม็ดสีที่ชื่อซีอาแซนทินแล้วก็ลูเทอินที่ได้จากอาหารของเป็ด สารทั้งสองตัวนี้ละลายในไขมัน เกลือที่แพร่เข้าถึงไข่แดงจะทำให้โปรตีนในไข่แดงเสียสภาพ ปล่อยไขมันที่มีสารสองตัวนี้ละลายอยู่ออกมา ทำให้ไข่แดงเค็มมีสีเข้มและมีความมันวาว
เราจะรู้ได้ไงว่าสีของไข่แดงเค็มเนี่ยจะเข้มมากน้อยแค่ไหน
เราจะรู้ได้โดยเราวัดค่าสีหรือ color limiter แต่เพราะว่าสีของไข่แดงและไข่ขาวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมากจำเป็นต้องแยกจากกันเวลาวัดค่า เราจะบดส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อน เพราะแต่ละส่วนของไข่ โดยเฉพาะไข่แดงจะมีสีที่ไม่สม่ำเสมอกัน วิธีวัดก็ง่ายๆเลย ใส่ตัวอย่างที่บดเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่ลงในถ้วย ปิดฝา จากนั้นกดวัดค่า เครื่องจะแสดงค่าสีทั้งหมด 3 ค่า คือค่า L star A star และ B star ซึ่งมีทั้งค่าบวกและค่าลบ ซึ่งค่า L star แสดงถึงค่าความสว่างและค่าความมืด ส่วน B star แสดงถึงสีเหลืองและสีน้ำเงิน และสุดท้ายค่า A star คือแสดงถึงสีแดงและสีเขียว เห็นไหมว่าเวลาวัดค่าของไข่ขาวจะมีค่า L star ที่สูงมาก
เราจะรู้ได้ไงว่าไข่เค็มของเราเนี่ยมีความเค็มมากและเค็มน้อยมากแค่ไหน
ปกติอะคนเราอะจะวัดความเค็มได้จากการชิมใช่ไหมแต่ว่าคนเราอะมีความชอบความเค็มอะไม่เท่ากันดังนั้นอะ
เราสามารถวิเคราะห์ความเค็มได้จากปริมาณคลอไรด์ไอออนที่ได้มาจากเกลือโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงนั่นแหละ วิธีการที่เราทำได้ก็ไม่ยากเลยนะ เราอาจจะใช้การไตเตรตกับสารเคมีมาตรฐาน ก็จะหาปริมาณเกลือในไข่เค็มได้แล้ว แต่ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดว่าต้องทำยังไงอ่ะ ลองมาทำดูนะ
โหพวกหลินนี่เก่งมากเลยนะ เรามาสาขาหลินเนี่ยได้ความรู้เยอะมากเลย ทั้งกระบวนการผลิต กระบวนการควบคุมคุณภาพของอาหาร เราจะนำความรู้เนี้ยไปบอกน้องเรานะ ให้มาเรียนสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร หลินพอจะมีหน้าเพจ Facebook ของสาขาไหมอะ
มีสินี่ไงเพจสาขาเราท็อปไปกดไลค์ได้เลยนะ
อ๋อ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ขอบคุณทั้งหลิน โซดา บีม แต่มากเลย ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวมาแล้วเหรอหลิน
มาแล้วทุกคน
โอ้ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าความเข้มของสีไข่แดง